Yes.
เนี่ยสลับกันไปหมดเลยพูดเมื่อกี้
Which color? Your own midfield. What is new?
เมืองทองทีวีขอพาคุณผู้ชมมาเช็คความพร้อมของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดก่อนที่วันพรุ่งนี้อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมเมืองทองจะบุกเยือนปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฟุตบอลไทยลีกนัดตกค้าง ซึ่งก็เป็นนัดที่ สิบสี่ ของสโมสรเมืองทองก็คือนัดสุดท้ายของเลกแรกนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชมก็จะเตะกันที่สนามช้างอารีนาช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงนั่นเองนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของขุนพลกิเลนผยองในการเตรียมความพร้อมก่อนบุกเยือนบุรีรัมย์นะฮะ ซึ่งในทริปนี้นะครับก็จะมีแฟนคลับเมืองทองหลายต่อหลายคนถามคอมเมนต์ในเพจ Facebook สโมสรเมืองทองนะฮะว่ากัปตันเคนพิชาอุทราเนี่ยไปไหนนะฮะ คือกัปตันเคนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บรบกวนตั้งแต่เกมเชียงราย เช่นเดียวกับทรงวุฒิไข้ควรนะครับ ซึ่งณตอนนี้ก็รอเช็คอาการบาดเจ็บแบบนาทีต่อนาทีอยู่นะฮะ ว่าทั้งคู่จะสลัดอาการบาดเจ็บและพร้อมสำหรับการลงสนามในเกมหนักๆวันพรุ่งนี้หรือไม่นั่นเองล่ะครับ ก็ต้องบอกว่าทริปนี้โค้ชจิโน่เองอาจจะปวดหัวสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่านักเตะกำลังหลักอย่างอัพบอสเนี่ยก็ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบพอดิบพอดีนะฮะ แล้วก็รอเช็คอาการบาดเจ็บของกัปตันเคน แล้วก็พี่เกมทรงวุฒิอีกด้วยล่ะครับ แต่ถ้าเกิดทั้งหมดเนี่ยไม่พร้อมก็ไม่น่าห่วงเลยล่ะครับคุณผู้ชม เราต้องมองโลกใน attitude บวกเข้าไว้นะฮะ นั่นจะเป็นโอกาสที่ดีครับที่น้องๆหลายต่อหลายคนไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นพี่ตี้ธีรพัฒน์เลาหาบุตร หรือพี่ตองหนึ่งชาติชายแสงดาวในตำแหน่งกองหลังนะครับ เช่นเดียวกับตำแหน่งของกองกลางเนี่ย เราก็อาจจะได้เห็นพี่โอ๊ตสรวิทย์พานทอง พี่วงวงศกรใจคุณเทวิน หรือแม้แต่กระทั่งแพทริกสตาร์เนี่ยก็สามารถโยกเข้ามาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์แดนกลางได้ด้วยเช่นกันล่ะครับคุณผู้ชมหรือโค้ชจิโน่เองอาจจะปรับแท็กติกให้เหมาะสำหรับเกมเยือนเจ้าถิ่น ซึ่งเป็นจ่าฝูงฟุตบอลไทยลีกอยู่ณขณะนี้อีกวิธีการหนึ่งก็ได้นะฮะ เพราะอย่างที่ทราบกันว่าในช่วงการลงสนามหลังๆของทีมบุรีรัมย์เนี่ยเขานอกจากจะชนะด้วยสกอร์สูงแล้วนั้นนะฮะเขาแทบจะไม่เสียประตูเลยล่ะครับคุณผู้ชมนั่นแสดงให้เห็นว่าเกมรุกค่อนข้างที่จะดีมาก แล้วก็เกมรับค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นมากๆด้วยเช่นกันนะฮะก็เป็นโจทย์เป็นการบ้านในโค้ชจีโน่ในการปรับแท็กติกเพื่อให้แมตช์สำหรับเกมที่เราจะบุกเยือนในวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้สภาพอากาศในโซนภาคอีสานเนี่ยต้องบอกว่าอากาศเย็นกำลังดีเลยละครับ เหมือนฝึกซ้อมอยู่ในห้องแอร์นะฮะ ซึ่งก็เย็นกว่ากรุงเทพมหานครสัก หนึ่งหรือสอง องศาด้วยกันนะครับ ซึ่งการฝึกซ้อมวันนี้แอร์ต้องบอกว่ามันค่ำเร็วมากๆ และที่สำคัญคืออากาศมันก็ดีดีอีกด้วยแหละครับคุณผู้ชม เหมาะสำหรับการฝึกซ้อมอย่างยิ่งเลยนะฮะ ซึ่งดูจากภาพเราจะเห็นว่าขุนพลกิเลนผยองนะก็ลืมความผิดหวังในเกมที่เราบุกไปเยือนเชียงรายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็พยายามโฟกัสในเรื่องของการที่จะรับมือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันนะฮะ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราซ้อมหนักดูเกมศึกษาเกมดูวิดีโอกันอย่างหนักนะฮะ เพื่อเกมนี้เราหวังจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับออกไปด้วยเช่นกันล่ะครับ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ